สวัสดีค่ะ นี่รีวิวอะไรคะ รีวิวโยนห่วงเหรอลูก โอ้โห โยนห่วงมีกี่ชั้นคะนับสิ หนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เฮ้ยเท่าไหร่ใช่ไหมเอาสิมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามแล้วก็เป็ดด้วยสิบจี เอา <laughs> ไหนล่ะโยนห่วงดูเอาออกดูป่ะเนี่ยเอาออกเอาออกแล้วก็โยนห่วงกันหน่อยค่ะเด็กๆอู้ อู้
อันไง
เนี่ยอ่ะอ่ะสองสามโยนอันเล็กใหญ่ไปหาเล็กเฮ
ว่า เย้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟังฟังมันต้องอันเดียว
้ เรื่องอันใหญ่ก่อนอ่ะอันไหนอันใหญ่ก่อนโยนเลยค่ะ อันใหญ่โยน โยนค่ะอ้าว อ้าว
ฟัง
ว้าว
มา
โยนพอใจเลยอ่ะโยน เข้าไหมว้าว ว้า
เขาใจบุญ
ว ว้าวโยนเข้าไหมลูกเย
โอ้เย่ ไอ้
้
นี่ด้วยเหรอ
อ่ะโยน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 อ่ะเข้าไหมเข้าไหม
เอาอันนี้อันนี้อันนี้
โอ้โอ้พอใจโยนด้วยพอใจโยนด้วยลูก
เฮียว้าว
นั่นนะ พอใจโยนด้วยโอ้
มามามาโอ้ย
โอ้ โอ้ โอ้
เย้
ย นั่นนะ
เอาอันใหญ่ปะ
นั่นนะเอาโยนด้วยโยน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  พอใจเอาใส่นั่นนะ นั่นนะเอาใส่ นั่นนะให้เราใส่ดีๆลูก เอาใส่เอาใส่หุ่นใส่คือไอ้หุ่น อันไหนก่อนอันใหญ่ก่อนนั่นนะ <laughs> เรียงจากเล็กเล็กไปใหญ่ไงลูกวู้
เอาฟัง
เอา เอา ไหน
เอาหนึ่ง
วู้
กู้
วู
น้องคน้ที่ใส่ถือดอก
น่ะ
เอาฟังใส่เย็บ
โอ้โห โอ้โห อันไหนอีกลูกเป็ดเอาไปยังไม่หมดเลยค่ะอยู่นี่กับพอใจหนึ่งลูกค่ะ
มาเลย
เออกับพอใจหนึ่งเอาใส่ลูก วู้ เก่งมากค่ะเย้ เย้ จ้า เอาใจไหมนั่นนะ
เอาก็เลยใส่
เก่งจังเลยลูก นั่นน่ะ นั่นน่ะมีกี่ห่วงนะเมื่อกี้สิบสี่ใช่ไหมพร้อมเป็ดด้วยสี่ชั้นนั่นน่ะ เก่งจังเลยลูกพอใจ โอ้ไอพอใจดูนี่มีสีอะไรบ้างคะมีสีอะไรบ้างไหนไล่ดูซิไอหลานนางลงมีสีอย่างแน่ มีสีอย่างแน่มีเป็ดกาบกาบ <laughs> ดูสีอะไรลูกมีสีอะไรบ้างดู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 
ส้มสีเหลืองสีแดง
สีชมูอืม
ชมพ สีส้มสีฟ้าสีชมพูสีเขีย วสีม่วง สีแดง สีเหลือง สีฟ้า
ชมพู ชมพูหรือม่วงอ๋อสีม่วงสีม่วงเออน่ะสีฟ้า <laughs> พี่ฟ้าใส่ดิลูกพี่ฟ้าใส่ก็พี่เข้าฟ่างจ้ะ ฟ้าเออ เออเออเออโอ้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 คุณน่ะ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  อ่ะนับดูนับดูอันใดหนึ่งหนึ่ง
อุ้ยสอง
สองสาม สี่
ใจ
ห้าเอาเวลาใส่ดีๆแบบลูก <laughs> เวลาใส่ค่อยๆตัวใส่ค่อยๆเอาใส่ไหมไหว
ใส่ใส่ผิดด้วยเนี่ย
เฮ้ย
เว้ยใส่ผิดเขาใส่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 อันนี้ก่อน
เออว้าวนะ
เอา
เก่งมากเลยลูก
มันเหลืออีกอันนึง
อันนึงอยู่ใส่ปุ่นเอาใส่ปุ่นปุ่นปุ่นอยู่ข้างใต้ สนุกจังเลยค่ะโยนห่วงสนุกไหมคะพี่ฟ้าใส สนุกค่ะ
เอาไปได้
เนี่ยนะเอาบอลมาละคนนะ โอ้เอานะ
เดินเตะบอลนะเตะบอล
หมดพอดีตึง ปึ้งแล้วก็เป็ดค่ะเย้ โอเคค่ะบ๊ายบายคุณผู้ชมหน่อยค่ะเราพบกันคลิปหน้านะคะ เป็ดน้อยกับกับค่ะ